สนับสนุนโดย Precision Pro สุดยอด rangefinder จากสหรัฐอเมริกา สนับสนุนโดย PXG สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Menstory นะฮะวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะฮะยังอยู่ในจังหวัดเชียงรายครับผมและเนี่ยเราอยู่หน้าคลับเฮาส์เลยครับซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยก็พาท่านผู้ชมนะฮะมาในสนามที่เรียกว่าแชมเปี้ยนชิพนะครับผมสามารถแข่งขันใน ทัวร์ของประเทศไทยได้เป็นสนามไหนไม่ได้เลยครับนอกจากสนามนี้ครับผมสันติบุรีเชียงรายยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะฮะไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนิดนึงครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ลงไปตีกอล์ฟกันครับ และตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับคุณจิตติพลนะครับผมรักษาธรรมนะครับผมผู้ช่วยผู้จัดการนะครับทั่วไปครับสนามกอล์ฟ สันติบุรีเชียงรายครับสวัสดีครับพี่จิตติพลครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมถามนิดนึงว่าประวัตินะครับผมของสนามกอล์ฟที่นี่นะครับผมเริ่มมาตั้งแต่ปีอะไรครับผม
ครับ การก่อสร้างของสนามกอล์ฟนะครับก็ตั้งแต่ปี 1992 ครับผม
ครับ ครับ 1992เริ่มต้นเลยแล้วก็อันนี้เป็นสนามแห่งแรกในเชียงรายเลยใช่ไหมฮะ
ครับ 18หลุมถูกต้องครับสนามแห่งแรก
เป็นสนาม 18 หลุมแห่งแรกในเชียงรายแล้ว
ครับผม
อันนี้เนี่ยตอนปี 92 เนี่ยใครเป็นคนมาออกแบบให้ครับ
ก็เป็น โรเบิร์ตเทนโจนจูเนียร์
โอ้โหคนนี้ดังมากนะ
ครับ ครับผม
ออกแบบสนามกอล์ฟเกือบ 250 ที่ทั่วโลก
ครับ ครับผมใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาในเอเชียอะไรด้วย
ครับ
สนามนี้เนี่ยปกติเนี่ยจะมีการแข่งขันประจำปีใช่ไหมครับเป็นไทยทัวร์เนี่ยอันนี้นี่มีมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เรามีการจัดการแข่งขัน
ครับ
มีทุกปีก็คือสิงห์มาสเตอร์
อ๋อครับผม
ก็สิงห์มาสเตอร์ก็เป็นทัวร์ที่ของ All Thailand Tour ที่เอานักกอล์ฟเก็บคะแนนสะสมประจำปีทุกปีมาแข่งที่เชียงรายเป็นปีที่
ครับ
19 แล้ว
โอ้โห
นะครับ
19 ปีเลย
ครับผม
จัดต่อเนื่องกันมา 19 ปี
ต่อเนื่อง 19 ปีครับ
ปกติก็คือจะมีโปรเรียกว่าโปรชั้นนำในไทย
ครับ
นะครับผมที่มาแข่งขันตลอด ถ้าถามอย่างนี้เนี่ย course record นะครับผม
ครับ
ใครเคยได้ว่าตี under สนามวันหนึ่งเยอะที่สุดนะครับ
มีโปรบุญชูเรืองกิจนะซึ่งทำได้นะครับตี
โอ้โห ตำนานเลยครับ
1วันได้ตี62นะครับก็10 under ครับ
โอ้โห ตี10 under เลยทีเดียว
ครับผม
โอเคครับ และตอนนี้เนี่ยอยากรู้แล้วว่าจุดเด่นของสนามสันติบุรีเชียงรายเนี่ย
ครับ
มีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้างครับ
สนามเรา 18 หลุมนี่แบ่งเป็น2 9 หลุมแรกก็เป็น
ครับ
ลักษณะของสนามที่พื้นราบนะฮะก็ติดมีน้ำเป็นอุปสรรคเป็นส่วนใหญ่นะครับน้ำก็ทั้งหมด
อืม
7 หลุมนะฮะมีน้ำทั้งแฟร์เวย์ด้านซ้ายด้านขวา
โอ้โห
แต่ส่วน 9 หลุมหลังก็เป็นสนามแบบภูเขานะครับซึ่งโรเบิร์ตเทนโจนก็ออกแบบเป็นภูเขาลาดเอียงไปตามเนินเขาต่างๆนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มี signature hole ก็หลุม 17 นะครับซึ่งเป็นหลุมพาร์
อือฮึ
3 นะตีข้ามน้ำนะครับ
ครับ อือฮึ
ครับ
ก็คือเรียกว่ามีทั้งสองแบบเลย
ครับ
นะครับผม9หลุมแรกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบที่เรียกว่าแฟลตหน่อยนะครับผมแต่อุปสรรคหลักเลยโอ้โห9หลุมเนี่ยมีน้ำไป7หลุมเลยเนาะ
ครับ ครับ
9หลุมหลังเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแบบสไตล์แบบเชียงรายละก็คือ
ครับ
จะต้องมีแบบ hilly หน่อยมีเรียกว่ามีเหมือนกับภูเขาหน่อย
ฮะ ครับถูกต้องครับ
นะฮะโอเคแล้วก็ปกติเนี่ยนะครับผมการบริการล่ะครับที่นี่นี่มีอะไรบ้างครับในการบริการลูกค้าครับ
ก็เราก็มีภัตตาคารนะมีห้องอาหารที่มีอาหารที่อร่อยนะครับก็
อืม ครับผม อือฮึ
ชาวเชียงรายหรือคนที่มาจากกรุงเทพก็ มีอาหารที่น่าสนใจหลายๆอย่างใช่ครับ
หลายๆอย่างใช่ไหมคือไหนๆมาสนามกอล์ฟเนี่ยหลายๆที่เนี่ยปกติเนี่ยสนามกอล์ฟเนี่ยอาจจะอยู่ห่างจากตัวเมืองนิดนึง
ครับ
นะครับผมยังไงเนี่ยสามารถนะครับผมมาชิมนะฮะอาหารของทางสันติบุรีได้เลย
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ใช่แล้วสนามที่เนี่ยครับถ้าเกิดเป็นนักกอล์ฟสไตล์ไหนอ่ะต้องวางแผนหรือต้องตีไกลถึงจะเรียกว่า ประสบความสำเร็จหรือสกอร์ดีในสนามนี้
มันมีทั้งสองแบบนะฮะคนที่ตีไกลก็อาจจะได้เปรียบในหลุมที่ระยะมันยาวแต่ว่าแต่การเล่น
ครับ ใช่เมื่อกี้มีหลุมหนึ่งที่วันนี้เนี่ยทางพี่ธีรพลเตรียมไว้ว่าเฮ้ยจะให้ผมไปเล่นเนี่ยมีหลุมหนึ่งเนี่ยเป็นพาร์ห้าเนี่ยยาว600กว่าหลาใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าจากหมุดดำเนี่ย650หลา
ถูกต้องครับ
โอ้โห650หลานี่ปกติที่อื่นนี่มันจะเป็นไม่ใช่พาร์ห้านะมันจะเป็นพาร์หกนะ
<laughs> อาจจะเป็นบางสนามครับ
โอ้โหนี่650หลาเป็นพาร์ห้า
ครับผม
ทำโอ้โหหลุมนี้นี่ปกติเนี่ยมันทำไมถึงยาวขนาดนี้
ก็ไว้สำหรับคนที่ตีไกลเป็นหลุมหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นช็อตแรกที่ทุกคนจะต้องได้เล่น เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครเสิร์ฟได้ดีก็จะดีในหลุมนั้นครับ
อืม โอเคก็คือ ใน9หลุมแรกเนี่ยยังไงก็คือจะต้องหนึ่งเนี่ยต้องอยู่ในแฟร์เวย์ด้วย
ใช่ครับ
ถ้าพาดซ้ายพาดขวาก็คือตกน้ำเลย
หลุมหนึ่งไม่มีน้ำฮะแต่ว่ามีบังเกอร์
ครับ อ๋อบังเกอร์เยอะ
สองด้าน
สองด้าน
ครับผม
ครับผมและอีกโอ้โหเรียกว่า ใน7หลุมที่เหลือของ9หลุมแรกเนี่ยก็คือน้ำล้วน
ครับน้ำ
ก็คือพลาดก็เรียบร้อยเลย
ครับผม
โอเคแล้วปกติเนี่ยครับช่วง high season ของที่สนามกอล์ฟสันติบุรีเนี่ยเป็นช่วงไหนครับ
ก็ตั้งแต่พฤศจิกานะครับพฤศจิกาจนถึงกุมภาพันธ์
อืม
ครับ
พฤศจิกาถึงกุมภาก็คือหน้าหนาวแหละเชียงรายเวลาภาคมาภาคเหนือเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาช่วงหน้าหนาวเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ปกติเนี่ยแล้วถ้าช่วงเวลาไหนที่เรียกว่าเหมาะแก่การออกรอบที่สุดเลยครับพี่
ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นของแต่
แล้วแต่บุคคลใช่ไหม
ละคนใช่ครับ
อืม
บางคนก็อากาศหนาวก็ไม่ชอบ
อ๋อใช่ครับผมบางทีคนไทยหลายๆคนเนี่ยเราอยู่เมืองร้อนนะ
นะ ครับ
เวลาสมมติอากาศหนาวมากๆเนี่ยเรียกว่าตีไม่ออกเนอะ
ครับ ใช่ครับ
ก็แล้วแต่นะครับผมว่าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยสะดวกตอนไหนหรือชอบอากาศแบบไหนโอเคหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาผมลงไป
ครับผม
นะครับผมเรียกว่าลองแล้วว่าหลุมเรียกว่าที่คัดมาแล้วว่าเป็นหลุมที่สวยนะครับผมและเป็น signature ของสนามนี้
ลองแล้ว ครับผมใช่ครับ ถูกต้อง
โอ้โหถึงตอนนี้นะเราได้รู้ทั้งประวัติสนามนะครับผมแล้วก็วิธีการออกแบบนะฮะและตอนนี้เนี่ยยังไงเนี่ยมาถึงที่นี่แล้ว
ครับผม
Santiburi เชียงราย
ครับผม
ยังไงวันนี้ต้องลงไปทดสอบสนาม
ผมเตรียม เจ้าหน้าที่ของสนามเนี่ยไว้รอทางคุณอาร์ตไว้แล้ว
เรียกว่าให้ข้อมูลผมได้เลยว่าจะต้องตีไปทางไหนวางแผนยังไง
ถูกต้อง ครับผมใช่ครับ
นะครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมต้องลาพี่จิติพลก่อน
ครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยอยากลงไปตีกอล์ฟแล้วยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูครับว่าสนามสันติบุรีเชียงรายจะสวยขนาดไหนครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับหลังจากเมื่อกี้นะเราได้นะครับรู้ประวัติไปแล้วว่านะฮะสนามสันติบุรีเชียงรายเป็นยังไงฮะแล้วตอนนี้นี่โอ้เรายืนอยู่ที่แท่น tee off หลุมหนึ่งนะฮะกับเรียกว่านะครับผมคนที่จะให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับสนามเราได้ดีที่สุดเลยครับก็คือทั้งสองคนเลยครับสวัสดีครับพี่จวบครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่โป๊ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวทั้งสองคนเดี๋ยวแนะนำอย่างนี้ก่อนทางพี่จวบเนี่ยครับผมก็จะเป็นนะครับผม clubhouse manager
ครับผม
นะครับแล้วก็ทางพี่โป๊เนี่ยก็จะเป็นทาง service นะครับผมเกี่ยวกับ service นะครับเกี่ยวกับซ่อมบำรุงนะครับของทาง สันติบุรีเชียงรายเลยและเดี๋ยวถามทางพี่จวบนิดนึงก่อนว่าความยาวของสันติบุรีเชียงรายเนี่ยถ้าเกิดเป็นหมุดของโปรเนี่ยความยาวเท่าไหร่ครับ
7076ครับ
076 ครับเลขที่ออก 7076 แล้ววันนี้แต่เราไม่ได้ตีอันนั้นใช่ไหมฮะ โอเควันนี้เราตีหมุดเป็นหมุดน้ำเงินตอนนี้เรายืนอยู่ที่หลุมหนึ่ง
ครับผม
นะครับหลุมหนึ่งเดี๋ยวเอาค่อยไปทีละหลุมแล้วกันหลุมหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงครับคือความยาวเป็นไงบ้างครับถ้าเกิดตีจากหมุดโปร
ตีจากหมุดโปรก็621หลา ครับผม
621 ผมฟังไม่ผิดนะ621
ไม่ผิดครับ
621เนี่ยโอ้โหไกลมากนะฮะถ้าเกิดปกติถ้าเป็นสนามอื่นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นพา6ได้
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นพา5เรียกว่าเป็นพา5ยาวนะครับผมแล้วถามทางพี่โป๊ะอย่างนี้หน่อยว่า9หลุมหลังเนี่ยพี่โป๊ะอยากให้เราเนี่ย เรียกว่า ไปดูหลุมไหนหรือเรียกว่าหลุมไหนที่เรียกว่าต้องมาตีที่นี่แล้วต้องแบบได้รับความทรงจำดีๆครับ
ครับงั้นก็ต้อง หลุม16 17 18เลยครับ
16 17 18ซึ่งมีหลุมหนึ่งเนี่ยเป็นหลุม
ใช่
signature hole ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือหลุมอะไรเอ่ย
หลุม17ครับ
หลุม17นี่เป็นยังไงเดี๋ยวบอกเป็นน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เดี๋ยว คือ
เป็นหลุมพาอะไรครับ
<coughs> คือมันท้าทายนะ
มันท้าทายนะ
เบื้องต้นมันท้าทายแล้วก็ประกอบครับด้านขวาเป็นน้ำ
ครับ อ๋อ
ใช่ไหมครับด้านซ้ายเป็น
ครับ
อ่า อะไรนะบังเกอร์อย่างนี้มันท้าทายที่เราต้องยิงครั้งเดียวต้องให้ลงที่ตัวธงอย่างเงี้ยฮะ
บังเกอร์ ครับ อ๋อเป็นพา3นะอันนี้
ใช่ใช่
โอเคจะเป็นยังไงจะสนุกขนาดไหนจะสวยงามขนาดไหนสำหรับ
ครับ
Santiburi เชียงรายนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผมจากหลุมหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาเป็นว่าตาม
ครับผม
senior แล้วกัน
ครับ
นะครับผมพี่จวบเริ่มก่อน
ครับผม
นะครับผมอันนี้เนี่ยหลุมหนึ่งเนี่ยแนะนำน้องหน่อยน้องใหม่เลยนะครับไม่เคยมาเลยเนี่ย Santiburi เชียงรายเนี่ยต้องตีไปทางไหนครับ
หลุมหนึ่ง ไปต้องเล็งกลางแฟร์เวย์อย่างเดียว
โอ้โหอันนี้เป็นสิ่งที่ขวาเป็นไงครับ
เพราะขวา เป็นทราย
ขวาทรายโอ้ขวานี่ทรายยาว
ยาวตลอดเลย ครับ
ถ้าใครอยากไปทะเลก็
ทางซ้ายก็จะมีทรายดักอีกครับ
ซ้ายก็ทะเลเหมือนกัน
ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากอยู่เขาอยู่เชียงรายไปตรงๆ
แต่ตรงๆ
ครับผม
โอ้โหพูดง่ายฮะแต่ทำเนี่ยมันยากครับโอเคครับพี่จวบยังไง
<laughs> ครับผม
ช่วยนะครับแนะนำหน่อยฮะโอเคครับเชิญครับพี่จวบครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
โอ้โห ไปจริงๆครับกลางเป๊ะฮะ ว้าว สวย
โอ้โห
พาได้ครับ
เยี่ยมมากครับ
ต้องขอบคุณพัตเตอร์ครับผมหลุมนี้นี่เรียกว่า ชิปไม่ดีฮะชิปเลยไปไกลนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยพัตเตอร์ยังสามารถนะฮะทำพาให้ได้ครับ
โอเคครับ
นะครับเมื่อกี้เนี่ยจบหลุม1ไปแล้วนะครับถ้าเมื่อกี้เนี่ยตีจากหมุดโปรเนี่ย621โอ้โหไกลเอาเรื่องฮะ
ครับ
แต่หลุมเมื่อกี้นี่นะครับพี่จวบกับผมเนี่ยเอาตัวรอดมาได้ฮะได้พานะครับผม เมื่อกี้พี่โปนิดนึงนะ
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
หลุด
หลุดเองโอเคครับต่อไปเป็นหลุม2นะครับเดี๋ยวให้พี่จวบแนะนำนิดนึงหลุม2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ layout วันนี้เป็นหลุมพาอะไรฮะ
หลุมภาษีครับ
พา4ระยะ
ก็373หลาฮะ
อุปสรรคโอ้โหนี่
จากทางซ้ายก็จะเป็นน้ำนะครับ
เมื่อกี้เห็นเลยเดินมาสิ่งแรกโอ้โห อันนี้นี่
แฟร์เวย์จะแคบหน่อย
จะออกปากอ่าวแล้วครับเนี่ย
ครับ
โอ้โหกว้างมาก
ครับ
ก็คือแทบจะมีเรียกว่าถ้าไปซ้ายนี่ก็ไม่ต้องดูครับ
ครับ
ให้อาหารปลาแน่นอน
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นไปขวาก่อน
ใช่ครับ
373วางแผนดีๆแล้วก็ไปขึ้นนะครับอีก
ครับผม
ทีหนึ่ง
ครับ
โอเคครับยังไงเดี๋ยว honor ยังอยู่ที่พี่จวบอยู่โอเคครับเชิญครับ
ครับผม ครับ โอ้โห
แหมพี่จวบ กวนน้ำ
เยี่ยมครับ
จอเข้ามา ขวาครับปลอดภัยหายห่วงครับ ลงไปโอ้โห ผ่านหลุมไปครับ สวยครับไปครับลงไป
ครับ
จั่วพัดเบอร์ดี้ครับ
พัดพาครับ
พัดพา
สามอนครับ โอ้
หลุมนี้พลาดครับออกโบกี้ไปครับ แล้วก็มาอีกหลุมหนึ่งที่เรียกว่าผมว่า สวยไม่แพ้กัน
ครับผม
ก็คือหลุม 8นะครับผมและหลุมนี้จริงๆเนี่ยโอ้โห
ครับ
layout ค่อนข้างยากเลยนะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวให้พี่จวบแนะนำหน่อยว่าหลุม8เป็นพาอะไรครับผม
หลุม8เป็นพา4นะครับ
พา 4ครับ
ระยะก็ประมาณ450 หลา
450 หลาโดยประมาณ
ครับผม
โอ้โหอันนี้พา4ระดับทัวร์เล่นกันเลยนะ450 หลาเนี่ย
ครับผม ครับ
ยากมากครับแล้วดู layout ข้างหลังครับก็โอ้โห บังเกอร์นะครับ
ครับ
อยู่ทั้งกลางแฟร์เวย์นะครับแล้วก็กรีนเนี่ยก็ถ้าเกิดออกซ้ายปุ๊บเนี่ย ก็
น้ำครับ
น้ำทันทีเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
โอเคครับยังไงพี่จวบ พาไปเลยครับผมว่าให้ไปทางไหนฮะ
ครับ
แนะนำเลยครับ
สำหรับผมก็แนะนำทางขวาก่อนครับ
ขวาอีกแล้วครับ
<laughs>
ถ้าไปซ้ายนี่โอ้ซ้ายปุ๊บอุปสรรคใหญ่เลยโดนบวกหนึ่งแน่นอนตกน้ำ
ครับผม ครับ
ยังไงขวาเนี่ยยังไงเป็นเพื่อนกับเจ้าลิงน้อยยังไงก็ยังได้ตีนะ
ครับ
โอเคได้ครับยังไงพี่จวบเชิญก่อนเลยครับ
ครับผม
โอเคครับ
เยี่ยมครับโอ้ อืม โอ้โหแต่พัดได้สุดยอดมากครับเนี่ยโอ้โหนะ
ลงไหมอ่ะ โอ้ โหต้องขอบคุณผู้พี่เลยครับนี่ถ้าไม่ได้นี่ผมชิปแน่นอนครับ
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ
โอ้โหเอาตัวรอดได้พาได้ครับต้องขอบท่านผู้ชมครับตอนนี้นะเราเข้าสู่9หลุมหลังแล้วตอนแรกเนี่ยเมื่อกี้เราพาไปตี9หลุมแรกมาแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่9หลุมหลังเนี่ยเราก็จะคัดหลุมที่เรียกว่าเป็นหลุมไฮไลท์แล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวให้พี่จวบนะครับผมอธิบายหลุมนี้หน่อยคัดมา9หลุมหลังเนี่ยหลุมนี้คือหลุมไหนครับ
นี่คือหลุม16ครับ
16 ครับผม
เป็นพา 4ครับ
พา4
ระยะก็435หลานะฮะแท่นนี้
435หลา
ครับผม
แล้วอุปสรรคของหลุมนี้คืออะไรครับพี่
อุปสรรคหลุมนี้มี ทางซ้ายอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
จะมี OB
ซ้าย OB
ครับผม
พี่โป๊แล้วอย่างนี้เราทำไงดีถ้าซ้าย OB
อย่างนี้ต้องวางแผนครับต้อง
วางแผนคือไปขวาล้วนๆไว้ก่อน
ต้องไปขวาแล้วล้วนไว้ก่อน
ไปขวาล้วนๆไว้ก่อน
ใช่ฮะ
โอเคถ้าไปซ้ายเนี่ยเดี๋ยวเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ OB
โอเคถ้าไปซ้ายปุ๊บก็หลุมนี้ก็ยกให้เพื่อนไปเลย
ใช่
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่จวบนำไปก่อน
ครับผม
นะครับผมโอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคโอ้
โอ้โหเยี่ยมครับ
เอ้าเฮ้ยเบอร์ดี้ไปแล้ว <laughs> โอ้โห้
โอ เยี่ยมมากครับ เยี่ยมครับ
ว้าย สายไม่พอ
ไม่ firm ครับพัตต์ไม่ค่อยดีครับ
พัดไม่ค่อย firm
ครับ
หลุมค่อนข้างยาวนะฮะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะเข้าหลุมเรียกว่าไฮไลท์ของสนามนี้ละก็คือหลุม signature ของสนามสันติบุรีเชียงรายนะฮะก็คือหลุม 17นะฮะซึ่งเป็นหลุมพาร์ 3ที่สวยงามมากเดี๋ยวตามมาดูครับว่าหลุมนี้ทำไมต้องเป็น signature สวยขนาดไหนตามมาดูครับ หลุม signature นะครับของสนามสันติบุรีเชียงรายครับเดี๋ยวต้องถาม พี่โจบก่อน
ครับผม
ว่าหลุมนี้ทำไมพิเศษยังไงถึงเป็น signature
หลุมนี้นะฮะ
ครับ
คือ เลนซ้ายก็ไม่เป็นทราย
ครับ
ขวาก็เป็นน้ำ
ขวาน้ำ
ครับผม
ซ้ายทราย
ครับ
แล้วก็โอ้โหบรรยากาศนี่สวยเลย
สวย
นะครับวิวทิวทัศน์สวยเลย
จะเป็นหลุมที่สวยครับ
เดี๋ยวต้องถาม owner ก่อนเมื่อกี้หลุมเมื่อกี้ owner
ครับ
หลุมนี้ต้องวางแผนยังไงครับพี่โป๊ะ
ก็คงจะต้องยิงไปที่ธงอะครับยิงไปที่ธงก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะ
โอ้โหอันนี้ <laughs> ทุกคนก็อยากจะไปอย่างนั้นฮะแต่มันคงจะลำบากเอาซ้ายขวาก่อน
ใช่ อย่างนั้นก็ต้องวางถ้าเป็นไปได้ก็วางตัว
ครับผม วางตัว
ถ้าไม่ มั่นใจ
อ๋อยังไงก็ไปซ้ายก่อนนะพูดง่ายๆถ้าขวานี่ถ้าพลาดเนี่ย
อืม ครับก็ลงน้ำ
ลงน้ำไปโอเคเดี๋ยวให้ honor ก่อนก็คือทางพี่โป๊ะเป็นคนเริ่มตีก่อน
ครับ
นะครับเมื่อกี้หลุมเมื่อกี้ได้พาคนเดียวโอเคครับ โอ้โหพี่โป๊ะ อันนี้ปลอดภัยเลยฮะคือเลือกที่จะไปซ้ายเลย โอ้ปลอดภัยเหมือนกันครับ อยู่ครับ โอ้โหลูกนี้สวยเลยครับ
โอ้โห
แม่ท่านผู้ชมหลุม signature เนี่ยหลุมนี้เนี่ยผมตีไปเนี่ย
ฮะ
มีโอกาสลุ้นเบอร์ดี้ครับ เทค ไม่ โอ้โห เหนียวแน่นมาก
ย่ำครับ โอ้
โอ้เกือบแล้วฮะแต่ยังไม่ได้ครับ โอเคครับเมื่อกี้เนี่ยผ่านหลุม signature มาแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยเข้าสู่หลุมสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะจากกันเนี่ยหลุมสุดท้ายเนี่ย พี่ โป๊ะก็ยังเป็น owner อยู่ นะครับเดี๋ยวให้พี่โป๊ะแนะนำหน่อยว่าหลุมนี้เนี่ยควรจะ เล่นแบบไหนนะครับผมในการวางแผนสำหรับหลุม18ครับ
ครับ ถ้าสำหรับตัวผมเองเนี่ยผม คงจะต้องวางตัวนะฮะ
ครับผม
อย่างน้อยก็คือต้องเล็งไปที่ต้นสีเหลืองๆสังเกตไหมฮะช็อตต่อไปเนี่ยเราต้องข้ามสะพานใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้น ทำยังไงก็ได้ให้วางตัวให้มันพอดีที่ต้องข้ามไปอีกช็อตหนึ่งช็อตที่สอง
ยังไง โอเคยังไงก็ได้เนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องอยู่ในแฟร์เวย์อันนี้ก่อน
ต้องอยู่ในแฟร์เวย์ครับผม
ให้อยู่เพื่อจะได้ขึ้นช็อตอีกช็อตหนึ่งจะได้ข้ามสะพานได้ โอเคเราจะได้รู้แล้วแหละว่าหลุมสุดท้ายเนี่ยจะออกหัวออกก้อย
ครับผม
นะครับโอเคเชิญ owner ครับ
เยี่ยมครับ โอ้โห
พาครับโอ้โห พาได้
ยอดครับ
โอเคครับโอ้หลุมนี้นี่เกือบไม่รอดฮะแต่ยังรอดครับลูกนี้ต้องขอบคุณพัตเตอร์ครับที่พัตเตอร์เนี่ยช่วยไว้ฮะหลุมนี้ได้พานะครับ ผมโอ้เมื่อกี้เนี่ยหลุมนี้เนี่ยเรียกว่าเอาตัวรอดมาได้เนี่ยต้องขอบคุณพัตเตอร์ผมจริงๆนะ
โอ้โหพัดได้สุดยอดครับ
โอ้ พัตเตอร์เนี่ยโอ้โหพัตได้เรียกว่า ช่วยชีวิตไว้ได้เลย
ครับ
นะก่อนอื่นเลยเนี่ยผมว่า9หลุมหลังเนี่ยที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ9หลุมแรกก็บอกอยู่แล้วแหละว่าเมื่อกี้พี่บอกอยู่แล้วว่ามัน hilly หน่อยมันก็จะเป็นภูเขานะครับผมแล้วก็
ครับผม
ความเหมือนกับมันก็จะเหมือนกับมาเชียงรายอะยังไงก็ต้องเจอภูเขาเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นไงโอ้โหผมว่าสนามเนี้ยท้าทายนะ
ครับ
เล่นสนุก นะครับผมก็จริงๆก็มีหมุดให้เลือกเล่นหลายหลายหมุดก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกับ
ครับ
ตีไกลอย่างเดียว
ครับ
นะแต่ก็อยู่ที่อายุอยู่ที่เหมือนกับ ระยะไดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคอยากให้สุดท้ายเนี่ยอยากให้พี่จบฝากนิดนึงครับผมเกี่ยวกับสนามกอล์ฟสันติบุรีเชียงรายครับ
ครับ ก็อยากจะเชิญชวนนักกอล์ฟทุกคนที่มาเชียงรายนะฮะ
ครับ
ขาดไม่ได้ครับ ต้องสันติบุรีครับผม
ใครสนใจนะครับผมหรือมีโอกาสแวะมาเชียงรายนะฮะต้องมาที่นี่เลยครับผมสันติบุรีเชียงรายครับแล้ววันนี้นะฮะต้องขอบคุณนะครับผมพี่จวบนะครับมากๆแล้วก็ขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่โป๊มากๆเหมือนกันครับผมยังไงโอ้โหวันนี้สนุกมากๆครับได้ออกรอบกับพี่เรียกว่าได้เทคนิคดีๆนะครับจากเรียกว่าเจ้าถิ่นนะฮะมีหลายๆหลุมที่พี่บอกผมเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ได้ผู้พี่เนี่ยเราก็อาจจะเลือกวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ได้เจ้าถิ่นมาเนี่ยก็ได้วิธีการเล่นที่ดีแล้วก็สกอร์ก็ออกมาค่อนข้างดีเหมือนกันครับ
ครับ ครับผม
ไงขอบคุณมากๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Precision Pro สุดยอด rangefinder จากสหรัฐอเมริกา สนับสนุนโดย
PXG.